ค่ะ ฟังลุงนะคะเนาะ อยู่ในรถนะจ๊ะ มีไหนละ ลุงไปไหนละ <laughs> ฟังลุงหายไปไหนละ จิ้มไปโดนสไหนละนะคะ เดี๋ยวละ ฟังคุณลุงนะคะ ฟังลุงนะคะ
นะก็พูดถึงว่า <coughs> นะภูเหล็กไฟเนี่ยมันมีสภาพนะครับมีสภาพ ประมาณว่าสูงชันนะครับ เขาบอกว่าประมาณว่ามันสูงชันนะไต่ระดับความสูงชันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะความเป็นจริงนะครับ
เออเออเออ
อย่างที่ ชิดปากแปรพูดนะครับ เรามองภูเขาเหมือนมันจะสูงนะครับ เพราะภูเขาที่เรามองนะครับมองด้วยตาเรายังไม่ได้เข้าไปสัมผัสนะครับ แต่คนที่เคยสัมผัสนะครับภูเหล็กไฟนะครับจะตอบได้ดีนะครับ แต่สำหรับคนที่บอกว่าไม่เคยขึ้นเขาเนี่ย แต่เดานะครับ แต่เดาเรื่องราวนะครับหรือว่าสภาพพื้นที่เนี่ยได้แม่นยำเป๊ะๆเลยเนี่ย มันก็น่าแปลกนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นเขาแต่บอกว่า ประมาณว่านะภูเขาเนี่ยเขาภูเหล็กไฟเนี่ย มีสภาพ ไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่คือโอกาสที่โอมาร่วมสร้างให้เกิดขึ้นจริง
อ่ะโฆษณา ฟังคุณลุงนะคะ
และเราจะทำให้ตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นต่อไป
ไฟเนี่ย มีสภาพ ไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เด็กไม่สามารถจะขึ้นไปได้ว่างั้นนะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับความเป็นจริง
เพลงเพลง
คนที่บอกว่าไม่เคยขึ้นเขานะครับ
เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ ลบนะ
มันมักจะกลับกันเสมอนะครับ คนที่ไม่กล้ารับความจริงนะครับว่าตัวเองเคย ขึ้นเขา หาของป่าลงมาขายนะครับหากล้วยไม้มาขายนะครับ ขายผักหวานมาขายนะครับหาเห็ดหาอะไรมาขายนะครับ ซึ่งเป็นของป่าทั้งหมด ขายยางไม้ครับยางยางยางไม้จิกก็เรียกขี้ซีอะไรนั่นนะครับภาษาอีสานเรียกขี้ซีนะครับยางไม้มาขายนะครับ
อื
ล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพเดิมของตัวเองทั้งหมดนะครับที่เคยทำมานะครับ
ม
แต่พอเกิดเรื่องนะครับตอบกับสังคมบอกกับสังคมว่า ตัวเองไม่เคยขึ้นเขานะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าขบขันนะครับ สำหรับคนที่ อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับคนที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย รู้สึก ว่า ความจริงมันก็เป็นคือความจริงนะคุณเคยขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปโกหกสังคมเลยว่าตัวเองไม่เคยขึ้นเขานะ แล้วมาพูดนะครับเมื่อวานนะเมื่อวานนะ อันนี้แค่วิจารณ์นะครับแค่วิจารณ์ไม่ได้ปรักปรำหรือไม่พูดอะไรให้ใครเสียหายนะครับแค่วิจารณ์นะครับ กับสิ่งที่ได้ยินมานะครับว่า คุณเคยดูเท้าไหม ว่าเท้าก็เป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มันยังชิดพูดนะครับ อันนี้ได้ยินมาจากไลฟ์ของชิดนะครับว่าเขาพูดถึงว่า คุณดูเท้าไหมคุณดูเท้าเด็กไหมว่าเป็นยังไง รอยขีดข่วนตามเนื้อตามตัวมีแต่เท้าเดี๋ยวคุณดูไหมมันเป็นยังไง เขาเห็นหมดแล้วครับ แพทย์ชันสูตรพลิกศพเขาเห็นหมดแหละนะครับ เพียงแต่ว่า แพทย์เขาไปเบิกความเบิกอะไรเนี่ยมันอยู่ในสำนวนทั้งหมดนะครับเราพูดไม่ได้นะครับ
อืม
ลุงก็พูดไม่ได้นะครับใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในห้องพิจารณาครับไม่ควรนำจะออกมาพูดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เท่าที่ลุงรู้นะครับลุงก็ได้ฟังได้รู้ได้เห็นมาหมดแล้วนะครับ ว่าสภาพยังไงเป็นยังไงนะครับ นั้นเราไม่พูดถึงนะครับ ทีนี้นะครับ เขาบอกว่าได้ดูไหมสภาพเท้านะ ก็ต้องย้อนกลับไปถามนะครับ เหมือนชิดย้อนถามนะ ว่าตัวเองเนี่ยเคยขึ้นไปดูไหมนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับ ของปีนั้นนะครับ ไม่เคยขึ้นเขา เพราะอะไรครับ ถึงไม่อยากขึ้นเขาไม่อยากมีภาพว่าตัวเองขึ้นเขา หลังจากที่
<chuckles>
คืนวันที่สิบเอ็ดนะครับมีการแอบขึ้นเขา
<laughs> รู้กันหมดทั่วหน้าแล้วคุณลุงเนาะ
บอกว่าคิดถึง คิดถึงครับนอนไม่หลับ
อืม
ก็เลยแอบขึ้นเขานะครับ กันสองคนนะครับ ไอ้นู้นไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะครับ เพราะว่า ถ้าจะบอกว่าจริงต้องมีพยานรู้เห็นนะครับต้องมีประจักษ์พยานนะครับเขาถึงจะยอมรับนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีประจักษ์พยานนะครับ ตำรวจไม่มีหลักฐานนะครับ
ก็จับแม่ไม่ได้
ก็จับจุดๆไม่ได้นะครับ
ได้ <chuckles>
นี่แหละครับประโยคที่มัน ยังคาใจอยู่เท่าทุกวันนี้นะครับว่า เอ๊ะทำไมต้องพูดแบบนั้นนะครับ พูดมั่นหน้าน่าดูนะครับ เขามันสูงนะ เป็นคำพูดที่เราจะต้องเอาเก็บมาคิดนะครับว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงเขาถึงพูดคำพวกนั้นออกมานะ ก็เหมือนกับที่เขาสงสัยนะครับ เขาสงสัยว่า อันนี้วิจารณ์นะครับวิจารณ์ตามที่เขาพูดมานะครับ ที่เขาแสดงออกมานะครับให้เห็นว่า เขาสงสัยว่า พยานนะครับ ที่นำมาเบิกความเนี่ย เมียพยบนะครับก็เมียผู้ใหญ่บ้านเก่านะครับเขาบอกว่าเนี่ยพยบเก่านะครับ
อืม
ก็เมียผู้ผู้ใหญ่บ้านเก่านะครับมาเป็นพยานให้นะมันเป็นพยานเรื่องอะไรครับ สาวผมทองนะครับมาเป็นพยานในเรื่องอะไรนะครับ สาวผมทองน่าจะเป็นสาวปานนะครับ
อืม
ส่วน อดีตพยบ ผู้ใหญ่บ้านเก่าเนี่ย น่าจะเป็นแม่ออฟนะครับ
อืม
น่าจะเป็นแม่ออฟนะครับ พยานนะครับพยานที่ลุงนำไปสืบนะครับก็คือก็อ้างนะเอาไปอ้างนะครับสถานที่อยู่นะครับว่าลุง ไปที่ไหนยังไงอะไรกับใครนะครับก็สืบตามข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ เขาไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะเอามาชนะใครนะครับลุงไม่ได้ต้องการเพื่อที่จะเอาชนะใครนะครับ เอาชนะความจริงนะครับ ความจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่เคยคิดจะจะเอาชนะใครนะครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับ
อืม
คิดว่าความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตาย จึงพูดความจริงทุกอย่างออกไป การนำพยานมาสืบนะครับอ้างสถานที่อยู่มันไม่ใช่เป็นอะไรที่น่า ต้องไปคิด เป็นอื่นเลยนะครับไม่น่าคิดเป็นอื่นเลยนะครับว่า ต้องโยงไปเกี่ยวกับเรื่องไสยศงไสยศาสตร์ไปหาหมอทุงหมอธรรม แล้วตอนนั้นน่ะ ทำทุกวิธีทางนะครับเราทำทุกวิธีทาง
ฟังลุงนะคะ ไม่มีหลักฐานก็จับจุดๆไม่ได้ฟังลุง
ใครบอกอะไรใครแนะนำอะไรมาทำหมด